ชีวิตจริงๆ ชีวิตจริงๆ ตัวนี้
เข้าใกล้
ฮะ
เข้าใกล้
กินก็ได้นะ ต้นหอนกินก็ได้
ของพี่เป้าไหม เออ อาหารพี่เป้าไหม อาหารเหลือพี่เป้า
เลี้ยงไว้เลี้ยงให้ตีไว้นะ เลี้ยงเอาไป มันได้แข็งแรง เห็นมาให้เจาะเพี้ย เจาะเพี้ยนี่
นั่นไปโพสต์ไอ้กำลังไอ้ถ่ายคลิป ไปคลิปตอนเขาเก็บสอนปลาไหล ส่วนเอาทีละขั้นตอนเลย บางหันก็โพสต์กำลัง เขากำลังหลามปลาไหล หัวก็ละเดออกมาจาก <laughs> บอกไฟอยู่ เขายังหันหน้ามันลงเข้ากองไฟ <laughs> ดิ้นดาวๆ อยู่ ห่ามึงเอ้ยว่ะ หนีกันดอก
ได้ยังโตละ ได้ยังโต
ยังหันหัวลง
ยังหันหัวลงกองไฟ เฮ้ย มึงถ่ายท่านี่ ถ่ายท่านี่บ่คือไปเนาะ หันหัวลงกองไฟ หัวมันโผล่มาจากกระบอกไม้ไผ่ไหม เอาหัวไข่ยัดลงไป มันหัวมันโผล่มาแสก มันตาย
ตายครับ มันตาย
หลามปลาไหลตัวซ้ำ ตัวซ้ำ ตัวซ้ำ ประมาณ
ไปหลามนี่ไง ไปเป็นๆ นี่นะ
ครับ ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อ๋อ มันบ้านปิดเราสมมติยังบินอยู่นะ
นั่นไฟปลาสิเฮ็ดเนาะ ไฟปลา ปลาไหลอะไรมันมีอยู่ดอก แต่เอาเต่าเนาะ เมาเราไปเต่าไปเฮ็ดกิน ข้างน้ำขึ้นซะแล้ว เทิงเจ้าของกินเหล้ามา พอน้ำดังไฟขึ้น เอาน้ำใส่ไฟตั้งปึ๊ก ถิ่มเต่าลงมาเลย น้ำมันเย็นเนาะ พอมันสิเดือดไหม มันสิฮ้อนเลย มันดิ้นกุกกักกุกกัก
ติ๊ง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 
ประมาณเนาะ
สัญญาณการโทรเต็ม เดี๋ยวข้อมูลมือถือบ่มา
ไปบ้าน
มาจีเลยครับ จีนั่นแหละ
ไปผู้ชุม เกี่ยวเขาแล้ว สีเขา สีเขานี่นะ มันเลยพากันเมา มันเลยกินเขา ไปเผากินอะไร ปอดตองกินตอนนั้น
ไข่ พวกเขาเอาไปเลย
มาโคกดอง คนตาย กินไปไฟดินไฟมา กินหงายท้อง บ่สุกคัก งัดท้องออกมากิน เลือดยังแดงข้าว
โอ้ย
คือสิอยาก
เอ้า ซื้อ MK มาฝาก โอ้โห จะกินยังดีกันเลยเหรอ
เอา อีอ้อย อีอ้อยไม่เที่ยวนั่น กาญจน์
มันโพสต์ลงมาบ่ บ่รู้ บ่มีดูบางแสนเลย
อยู่กาญจน์นะ มาเที่ยวกาญจน์
บ่รู้
ก็เจอซื้อเหรอ
เออ ออกไป มื้อเช้ามีอยู่ 31 บาท
แต่ว่าซื้อแล้วบ่ออกนะ คันออก แต่บ่ยาก คันถืก เดี๋ยวค่อยโทรบอก
เขามีอยู่ 31 บาท เขาเลยซื้อ 31 บาท นว่าลดให้บาทหนึ่ง บ่ลง 30 แล้วนะ กินตาม
เมื่อวานไป เจียวมาขาย เจียวคำขาย ขายซื้อ 10 บาท โอ้ย เงินหลายเลย 10 บาท 10 บาท มี 10 บาท วันนี้ เอาเฮถือเลย บินเลย เฮถือเลย ถือเกี่ยวเอาไปเลย ใหญ่ 10 บาท เอา 700 บ่ได้หลังถือกันบ่ 10 บาท ที่สำนัก
จักบาทละ 700
บาท
ตอนแรก 31 บาท บ่ได้ซื้อบาทหนึ่ง ซื้อบาทหนึ่ง 31 โต มา <laughs> เอ้า คันถืกก็มันต้องได้กำไรเยอะบ่ล่ะ 70 บาทบ่ล่ะ เฮามีลงทุนไป 31 บาทเนาะ มันได้อยู่แล้วเนื้อ
แต่ว่าคันมีผู้ซื้อมา เฮารับกินเลยนะ
บ่ เฮาบ่รับ
เฮารับกินไหม แต่เฮาบ่รับจ่าย
บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว
นี่เด้ พยาบาลเนี่ย พยาบาลซื้อเลขปีนั้น ปีแรกนี่ลาวซื้อเลขที่อิหยังก่อน อิหยังก่อนนะ เลขกันม่วนซองไม่ใช่ม่วนซองม่วน ยอดธงนะ ยอดธงดังๆ พยาบาลถืกปีนั้นทุกงวดในปีนั้นเลยเด้
พยาบาลไหน
พยาบาลนี่ไหม
พยาบาล
ไอ้โป่งไหม แล้วถืกทุกงวดในปีนั้นเลยดิ เพราะเว้นแม้แต่งวดเดียวแล้วก็ทุกงวดเลยดิ ปีหนึ่ง ถืกมา ถืกมา พอปีต่อมาถืกจังได๋ก็บ่ถืกบาด
แล้วได้ขาดทุน
ได้กำไรทุก เอ้า ต้องได้กำไรเหรอ ซื้อเลขสามสี่ตัวเนาะ
ว่า
ถืกทุกงวดครับ งวดละหมื่น งวดละ 5,000 บ่ถืก 3,000 มานี่ พอปีต่อมา ปีต่อมามาซื้อมานี่ 3,000 บ่ถืก หมดเงินไป 2,000 บ่ถืก พอถืกเลขปีนั้นแล้วเฮ็ดเฮือนใหม่เนาะ
ปานนั้นเลยป่ะ
เออ พอปีต่อมาบ่ถืก ป๊าด อิหยังคือบ่ถืกวะ บัดนี้ ยอดธงมันก็หายไปเนาะ <coughs> บัดนี้ เราเลยมาซื้อนำไอ้เนี่ยนะ ไอ้เพ่นนะ ซื้อตัวละบาทไหม
ซื้อ
ตัวละ 3 บาท ตัวละ 3 บาท
ตัวละ 3 บาท